สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่ามีสมาชิกนะครับท่านหนึ่งนะครับในกลุ่มของ SG Recycle นะครับได้ถามผมเข้ามาว่า ในช่วงโควิดเนี่ยครับ จะเปิดร้านดีหรือไม่นะครับจะมีความเสี่ยงขนาดไหนนะครับ ทั้งนี้นะครับผมก็ขอออกตัวไว้ก่อนว่า ข้อมูลที่ผมนำมาพูดเนี่ยก็เป็นข้อมูลส่วนตัวของผมโดยที่ไม่ได้อ้างอิงจากที่ใดเลยนะครับก็แน่นอนนะครับว่ามีความเสี่ยงอย่างมากนะครับแล้วเรื่องที่นำมาพูดกันก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับที่เราจะนำมาพูดกันว่าในช่วงโควิดเนี่ยเราจะเปิดร้านดีหรือไม่นะครับอันดับแรกเลยนะครับผมมองว่าอย่างนี้นะครับเพราะว่า จะเปิดดีไม่ดีนะครับผมมองว่า ในช่วงนี้โควิดกำลังระบาด ค่อนข้างจะหนักนะครับแล้วก็หลายๆคนหลายๆอาชีพเนี่ยไม่สามารถประกอบการได้นะไม่สามารถทำงานทำการกันได้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากครับแม้กระทั่งของเก่าเองก็ น่าจะค่อนข้างลำบากอยู่นะครับแต่ทั้งนี้นะครับไม่ได้ลำบากมาก เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับจากด้วยประสบการณ์ของตัวผมเองเนี่ยที่ปัจจุบันเนี้ยผมยังสามารถออกไปทำงานได้ ยังออกไปรับซื้อของได้เนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้ลำบากเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องเซฟตัวเองให้มากขึ้นเพราะว่า ด้วยโรคภัยอะไรแบบนี้นะครับแล้วสิ่งของที่เราหยิบจับที่เราไปซื้อเนี่ยเป็นของที่ใช้แล้วซะส่วนใหญ่นะครับก็จะต้องมีความอันตรายอยู่แล้วนะแต่ว่าทั้งนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่า ทุกหย่อมย่าหรือทุกที่ทุกจังหวัดเนี่ยมันมีความเสี่ยงเพราะว่า เราเดินผ่านกันอะไรกันอย่างนี้นะครับเราก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะเราก็ต้องป้องกันโดยการใส่แมสล้างมืออะไรแบบนี้นะครับตามมาตรการไปนะ แล้ว ทั้งนี้ เข้าเรื่องถึงว่าเราจะเปิดร้านเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนหรือว่าจะดีไม่ดีอย่างไรนะครับถ้าถามส่วนตัวผมคือการเปิดร้าน ไม่ว่าจะเปิดที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นช่วงใดก็แล้วแต่นะครับก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วครับเพราะว่าการลงทุนนะต้องเข้าใจด้วยว่าการลงทุนมันก็ต้องมีความเสี่ยงแต่เสี่ยงมากเสี่ยงน้อยก็ ขึ้นอยู่กับทำเลมากกว่าครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับโรคระบาดไม่ได้ขึ้นอยู่กับช่วงโควิด ถ้ามองในแง่มุมของผมนะเพราะว่า คิดง่ายๆเลยครับว่าการเปิดร้านใช่ไหมครับคือเรานะครับ รอซื้อของจากคนที่จะนำของมาขายให้เรา แล้วมองกลับไปง่ายๆว่าในช่วงโควิดเนี่ยครับผู้คนเขาค่อนข้างจะตกงานแล้วก็ไม่ค่อยจะมีรายได้กัน จะทำยังไงให้มีรายได้ล่ะครับ คนนะครับที่มีของเก่าอยู่ในบ้านอย่างเช่นของที่ใช้แล้ว อย่างเช่นขวดพลาสติกขวดแก้ว ขวดเบียร์กระดาษหนังสือเศษเหล็กอะไรแบบนี้ครับถ้าเป็นช่วงเวลาปกติเนี่ยเขาอาจจะทำงานทำการกันเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้เก็บขายก็ได้แต่ถ้าเกิดเราเปิดร้านในช่วงนี้ คนที่เขาอยู่บ้านเนี่ยเขาก็ไม่มีงานทำเขาก็ไม่มีรายได้ รายได้จะมาจากไหนได้เขาก็จะต้องนำรายได้มา ซึ่งของเหล่านี้เป็นของที่เหลือใช้แล้วหรือไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยครับสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ ผู้คนเขาก็จะต้องนำออกมาขายกัน เปรียบเทียบง่ายๆเลยอย่างกับผมเนี่ยออกไปวิ่งซื้อหาของตามหมู่บ้านตาม ชุมชนตามอะไรแบบนี้ครับผมหาของได้ง่ายมากเพราะอะไรล่ะครับเพราะว่า คนต้องการขายของเพื่อนำเป็นเงินกลับมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในช่วงที่ไม่มีงานทำ แล้วก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะลำบาก งานอาจจะ ไม่ได้ทำการ อะไรขายได้ก็เก็บขายครับของเก่ามันไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้ใช้แล้วอะไรแล้วแบบนี้ครับผู้คนเขาก็จะต้องขายอยู่แล้วครับและเราเปิดร้านเราเป็นตลาดรับซื้อคือ เรารับซื้อของคนที่นำของมาขายเราเนี่ย ได้เงินกลับไปเขาก็ต้องการเงินอยู่แล้วเขาก็จะต้องนำของมาขายแล้วที่เราเปิดร้านเนี่ยมันมีตลาดรองรับอยู่แล้วคือของรีไซเคิลเนี่ยครับมันเป็นของหมุนเวียน ซึ่งมีตลาดรองรับอยู่แล้วเราซื้อมาเราก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับว่าเราจะขายไม่ได้เพราะว่าเราสามารถนำของเหล่านี้ที่มันได้จำนวนปุ๊บเนี่ยเราก็นำไปขายได้เลยเราก็ได้เงินเลยถ้าถามผมผมมองแค่ว่า ไม่ได้มีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคแต่มีความเสี่ยงคือเราไปเปิดตรงไหนล่ะครับ ตรงนี้แหละครับที่สำคัญเพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดในหมู่บ้านแหล่งชุมชนหรือเป็นถนนลาดยางที่มีรถลาผ่านสัญจรไปมาผู้คนเห็นอะไรแบบนี้ครับผมมองว่าความเสี่ยงน้อยเพราะว่าเราน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ได้ของสูงแต่ถ้าเกิดเราไปเปิดในหมู่บ้านลึกเลยบ้านเราอยู่ในสวนในไร่ในอะไรลึกเลยอย่างเงี้ยไม่มีคนผ่านไม่มีคนเห็นอย่างเงี้ยครับไม่มีคนรู้อันนั้นแหละครับเสี่ยงเพราะว่าการค้าขายแบบนี้จะต้องมีผู้คนที่เขาเห็นเนาะเขาถึงจะต้องนำของมาขายให้เราเพราะว่า ผมพูดไป คงไม่งงนะผมพูดไปพูดมาผมก็เหมือนจะงงๆนิดๆแต่ว่า จุดประสงค์ง่ายๆเนี่ยก็คือว่ามันไม่ได้เสี่ยงเกี่ยวกับโรค แต่มันเสี่ยงที่ทำเลมากกว่าครับในการจะเปิดร้านนะมันไม่เกี่ยวกับว่าจะเป็นยุคไหน ที่ว่าจะเสี่ยงไม่เสี่ยงว่ายุคโรคระบาดแล้วเสี่ยงไหมถ้าเราจะไปเปิดร้านผมมองว่าไม่ได้เสี่ยงนะครับเสี่ยงที่ทำเลมากกว่าเพราะว่าถ้าถามผมนะครับคือช่วงเนี้ย น่าจะดีด้วยซ้ำนะเพราะว่าคนเขาก็ต้องนำของมาขายเพื่อจะเอาเงินกลับไปแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือราคาของไม่ได้น้อยเลยราคาของถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะดีถึงจะผันผวนบ้างครับขึ้นไปแล้วก็ลงอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราซื้อมาปุ๊บเราได้จำนวนปุ๊บเราก็ไม่ต้องรอสิครับเราก็ขายเลยเราก็ดันของเอาไปขายเลยเพื่อ ลดความเสี่ยงในการที่ว่าของมันแพงอยู่แล้วอยู่ดีๆของมันจะตกลงอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ได้จำนวนปุ๊บเราขายเลยครับเราอย่าสต็อกเท่านั้นเองครับถ้าในความคิดผมนะแล้วอีกอย่างหนึ่งอีกหัวข้อหนึ่งต่อกันเลยแล้วกันนะอีกหัวข้อหนึ่งก็มีอีกสมาชิกอีกท่านหนึ่งเหมือนกันถามผมว่าเขาจะเปิดร้านเหมือนกันแต่ว่า จากที่จ่ายเป็นเงินสดใช่ไหมครับจะเปลี่ยนเป็นพวกข้าวของเครื่องใช้อย่างเช่นเครื่องครัวอย่างเช่นไข่อะไรแบบนี้ครับไข่น้ำมันน้ำปลาข้าวสารอะไรแบบนี้นะ ให้นำของมาขายแล้วเปลี่ยนเป็นของพวกนี้กลับไปอันนั้นทำได้ไหมผมก็เคยเห็นต้นแบบอยู่ 2-3 แห่งนะครับก็เป็นหมู่บ้านพอถึงเวลาเนี่ย เขาก็จะให้ลูกบ้านเนี่ยครับนำของเหล่านี้มาชั่งกิโลขายแต่เขาไม่ได้จ่ายเป็นเงินเขาจ่ายเป็น ข้าวของเครื่องครัวแบบนี้เลยของใช้เลยบางทีมีพัดลมอะไรด้วย ก็เป็นจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งแต่เอาจริงๆอะครับคือณปัจจุบันเนี้ย ผู้คนต้องการอะไรมากที่สุดก็ เป็นเงินนะผมว่าเพราะว่าเงินเนี่ยมันเป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิตหรือประกอบชีวิตดำรงชีวิตนะไม่ได้ประกอบชีวิตเป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิตเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นซื้อยา หาหมอ นะครับแล้วก็ซื้อกับข้าวกับปลาอะไรพวกนี้ครับคือทุกอย่างอะครับมันใช้จ่ายด้วยเงินหมด ผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดเราไปเปิดเรามีแต่ไข่มีแต่น้ำปลามีแต่มาม่าปลากระป๋องอะไรแบบนี้ครับก็จะให้เขาไปเนี่ยผมก็มองว่าก็อาจจะค่อนข้างที่จะลูกค้าบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะไม่โอเคไม่ happy เขาต้องการเป็นเงินมากกว่าเพราะว่าเงินเป็นส่วนหลักในการใช้ดำรงชีวิตประจำวันนะแต่ถามว่ามีของเราเนี้ยอยู่ได้ไหมก็มีได้นะครับเพราะว่าบางทีมาขายเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ5 บาท10 บาทหรือ20 บาทอะไรเงี้ยบางทีไม่ได้ให้เป็นเงินไปเงี้ยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นมีเป็นไข่นะครับมีเป็นนี่ไหมเอานี่ไปไหมเอาอะไรไปไหมเพราะว่า บางท่านเขาก็อาจจะต้องการแค่เอาไปประกอบอาหารหรือไปทำอาหารในชีวิตประจำวันก็ได้ครับก็ไม่ได้เสียหายนะก็ไม่ได้เสียหายก็เป็นโปรโมชั่นหรือว่าเป็นเรียกว่าเป็นสีสันครับแต่ว่า ปัจจัยหลักน่าจะต้องประกอบด้วยเงินครับก็จะต้องเป็นเงินจ่ายไปซะมากกว่านะอันนี้ก็จะเป็นหลักๆนะที่นำหัวข้อ2หัวข้อนี้มาพูดกันว่าความเสี่ยงในช่วงโควิดเนี่ยครับเป็นอย่างไรในการที่จะเปิดร้านรับซื้อของเก่าหรือจะประกอบอาชีพรีไซเคิล แล้วก็ผมพูดต่อเลยแล้วกันนะเพราะว่าก็ อาจจะไม่ได้กินเวลายืดเยื้อมากก็ขอต่อคลิปอีกหน่อยนึงแล้วกันสำหรับสมาชิกนะครับท่านใดที่กำลังต้องการศึกษาแล้วก็ต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพของเก่าเนี่ยก็ยังสามารถแอด Facebook ส่วนตัวของผมเข้ามานะครับ ยินดีรับทุกเฟซนะครับก็ชื่อเฟซว่าวรากรบุญส่งนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะมีกลุ่มเฉพาะ เกี่ยวกับ ครอบครัวที่เรียกว่า FC Recycle เนี่ยผมก็จะดึงท่านผู้ชมที่ศึกษานะครับเข้าไปอยู่เพื่อทำการแลกเปลี่ยนพูดคุยแล้วก็ สอบถามนะครับเกี่ยวกับการประกอบอาชีพหรือการทำงานเกี่ยวกับของเก่านะครับก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ออกไปหน้างานนะครับเพราะว่าด้วยโควิดนะครับก็จะไม่ค่อยได้ออกไป เรียนรู้เรียกว่า ภาคสนามลงสนามจริงอะไรแบบนี้ครับก็ขอหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาปกติก็ จะสอนไม่ได้สอนนะครับก็จะ แลกเปลี่ยนกันดีกว่าครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นที่จะไปสอนใครเขานะครับแต่ว่าก็เป็นการแลกเปลี่ยนแล้วก็หาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับท่านผู้ชมที่ต้องการจะศึกษาก็แล้วกันนะก็คลิปนี้ผมก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็ ถ้าจุดไหนเสี่ยงไม่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงแล้วกันนะครับก็คลิปนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ